อ่ะน้องนีมครับ
ค่ะ
พูดคำว่าหนูสิบครั้ง
หนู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 
ไอ้รู้ได้ไงครบสิบนับนิ้วด้วยดิอันนี้นับนิ้วด้วยเอาใหม่
หนูหนูหนู
นับดัง
หนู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 
ๆอ่ะนับเร็ว
หนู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 
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้กี่ครั้ง
หนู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 
ช้าๆสิบครั้ง
หนูหนูหนู
ช้ากว่านี้ช้ากว่านี้ช้ากว่านี้
หนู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 
ช้ากว่านี้อีกดังๆหนูเงี้ยหนูนี่
หนูหนู หนูหนู
เออ
หนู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 
เอาเร็ว
หนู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 
แมวกลัวอะไร
แมวกลัวหนู
อ่านับหนูใหม่นับหนูใหม่เร็ว
ฮะ
นับหนูใหม่สิบครั้งเร็ว
นับหนูใหม่สิบครั้ง
หนูเร็วสิบหนูเร็ว
หนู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 
เร็วกว่านี้
หนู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 
ชอบกินอะไรนี่ชอบกินอะไร
ชอบกินอืมผลไม้ได้ไหมอ่ะ
ได้
หนูชอบกิ
แมวน แมวกินอะไรแมวกินอะไรแมวกลัวอะไร
แมวกลัวหนู
ใช่ไหมเป๊กกี้แมวกลัวอะไร
แมวกลัวหนู
แมวกลัวอะไร
หนู
แน่ใจแมวกลัวอะไร
หนู
แมวกลัวอะไร
หนู
ไม่ใช่แมวกลัวอะไรจริงๆแล้วแมวกลัวจะกลัวอะไร
หมา
เออแมวกลัวอะไร
แมวกลัวหนู เพราะแมวจะได้กลัวหนูหนูจะได้กลัวแมวแมวจะได้กลัว
ไม่เอา